สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berlin Boy อีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ สอง ของการรีวิวของกินแปลกๆ จากซุปเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมันนีนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมตอนแรกนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ เอาละครับ ไปชมกันเลย โอเค ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ
ครับ
Milch Reis
คือนมข้าว
นมข้าว
อืมมันมันข้าวอะไรนะบ้านเราข้าวข้าวที่มันหมักเหล้าวะ
ข้าวเหนียวอะเหมือนเหมือนข้าวเหนียวผสมน้ำน้ำกะทิอะ
อ่ะรู้สึก อื
พุดดิ้ง
ม
พุดดิ้งที่เป็นข้าว
ครับ ไม่อ้วกนะ
นะอร่อยอร่อย
อืม มันที่รีแลกซ์
<laughs> เหมือนอาหารเด็ก
ครับ <coughs> แต่ว่าอันนี้มันเหมือนข้าวที่มันยังไม่แตกนะ
อืม
<coughs> อืมอืม
คือเหมือนเหมือนข้าวสวยว่าเราเนาะ
ครับแมงข้าวสวยมาปั่น
You could also make it warm.
ใส่นม
In a pot, you make it warm.
อ่ากินแบบร้อนก็ได้
Also yummy.
เออใส่แบบผลไม้ลงไปก็ได้
อ๋อ ครับ
มะม่วงหรือเป็นแบบสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ได้
อ๋อครับ
But Germans also like to do with cinnamon. You just put cinnamon on top. You can try if you want.
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนแบบข้าวเหนียวเปียกอ่ะเหมือนแบบข้าวเหนียวเปียกน้ำกะทิอ่ะ
เออ ครับครับ
ข้าวเหนียวเปียกเยอรมัน
เออหน้าตาหน้าตาไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าโอเคอยู่นะ
อร่อยนะ
อืม
มีความนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ butter milk
นม
Buttermilch.
นม
butter milk
นมเปรี้ยวบ้านผมนี่เอง
ไม่ใช่นมเปรี้ยว
เอาไม่เปรี้ยวเหรอ
So if you make butter, you have to separate the fat from the milk to get the butter.
อ๋อ
And the milk which is left over is that buttermilk.
อ่า
It's very low fat, and they say it's quite healthy, like there's still that milk bacteria inside.
อืม ไขมันน้อยไขมันดี
อ๋อครับ
ก็คือไม่ได้แปลกมากอะไรนะครับ แต่ว่าเราอยากจะลอง
ครับผม อืมอืมอืม
เฮ้ยใช้ได้
อืม มันมีความแบบ
เหมือนนมเปรี้ยวอ่ะเนอะ
เฮ้ยจริงๆแล้วนมเปรี้ยวบ้านเรามันมันกินไม่อิ่มขนาดนี้
เอออันนี้มันอิ่มกว่ามันอยู่ท้องเลย
อ่าเลยครับถ้ากินครึ่งขวดนะผมว่าแทนข้าวมื้อหนึ่งได้เลยนะ อืม
ก็ใช้ได้นะ
อืม
มีความมันๆนะ
มันกลมเกลี้ยว อยู่ใน
ตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นลูกอมคาราเมล
ครับผม ครับ
ที่
Durchbeißer.
มันแปลกยังไงครับ
It's not super weird. It's just, it's tasty. It's caramel. You just have to chew a very long time.
เอา
เป็นลูกอมที่ต้องใช้เวลาเคี้ยวเคี้ยวนานมาก
ถ้าคนที่เร่งรีบไม่ได้ไม่แนะนำนะ
ก็อาจจะเคี้ยวได้ทั้งวันไงเคี้ยวเคี้ยวไปทั้งวันทำงานก็ก็ประหยัดไง
<laughs> ใช่ไหมครับอ๋ออ๋อ อ๋อประหยัดมื้อเช้าเที่ยงเย็นนะอืม
เออ ประหยัดประหยัด
So,
เป็นแบบนี้ครับ
so
เอ๊ะมันก็ไม่แข็งนะ
อืม อืม
three hours later.
มันนุ่มนะ
<laughs>
อืม อื
It's not hard.
ม
No, but you have to chew a long time.
เว้ย
Yeah.
คล้ายๆแบบพวกน้ำตาลปี๊บอะนะ
อืม
เหมือนยิ่งเคี้ยวมันยิ่งแบบมันยิ่งเหนียวอะ
มันไฟอ่อนนะพี่มันทานอ่อนอะ
อืม
แล้วความ ความ
เหมือนเคี่ยวน้ำตาลอะ
ความหนึบอะมันมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบ
เฮ้ยแต่อร่อยว่ะอร่อยอร่อยรสชาติแบบเค็มๆ เค็มๆหวาน
โอ้แต่ปวดกรามมากเลยพี่
ๆเคี้ยวมากี่นาทีแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นเบียร์ที่ผสมกลิ่นของเตกิล่าแล้วก็
ครับ กินแล้ว
มีกลิ่นของกัญชา
อ๋อ
คือผมยังไม่เคยลองเคยลองยัง
ยังอืม
Does it smell like weed or what?
Smell like someone smoke weed
อืม
ใช่เลยว่ะ
อ่าเนื้อเลยใช่ มามา โอ้
ขมนะ
ชิมไม่รู้เรื่องขออีกแค่แก้ว เป็นเบียร์ครับ
เบียร์ที่ขม
มีความเป็นเบียร์ที่ขมแล้วก็ กลิ่นมัน ก็ออก มาเรียนหน้าเลย
Can I smell?
อืม
Don't like it ไม่อร่อย
เอ่อ
Mm, beer.
ไม่อร่อย
ก็ห้า
ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ก็เท่ากับการโดนแบนไหม
เรียกว่า เขาเรียกว่าราดล่านะครับราดล่ามันจะเป็นเบียร์ซึ่งผสมกับ แฟนต้าหรือเป็นน้ำน้ำอัดลมอ่ะเบียร์ที่ผสมกับ
อ๋อ
น้ำมะนาว
อีกแล้วเหรอ
เบียร์รสชาติจะแบบว่าผสมน้ำมะนาว ยังไม่เคยดื่มนะครับตัวนี้
สามสี่โพส
โอส
ไม่ครับ
กลิ่นเหมือนซันไลท์ครับ ซันไลท์เหมือนน้ำยาล้างจาน
ใช่ครับที่มันมีมะนาวผสมด้วย
มันเป็นแบบนั้นเลยครับ
ใช่
รสชาติไม่อร่อย
แต่เราไม่เคยกินน้ำสไลด์แต่ว่าเราได้กิน
ได้กลิ่นก็ได้กลิ่นมะนาว
แต่ว่าอันนี้เราลิ้นสัมผัสรสเหมือนกันเนี่ย อันนี้คือแยมนะครับผมแยมสตรอเบอรี่
ไม่ใช่แยมครับ
ไม่ใช่
ก็คือเป็นเนื้อหมูนะครับเป็นเนื้อสัตว์ข้างในนะครับ
ครับ แล้วทำไมมันมันเป็นวุ้นๆอย่างนี้ครับ
เนื้อสัตว์อยู่ในเจลลี่ครับ
ไม่คือเวลาเขากินเขาต้องออกมาอุ่นแน่ๆเลยให้มันเป็นน้ำจ้า อ่า
กินแบบนี้เลย
ฮะ
กินเพียว
เดี๋ยว เอาอีกแล้ว
ๆนะครับมันจะเป็นเยลลี่
เจลลี่
เยลลี่ข้างในเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็มีเครื่องเทศมีพริก มีเนี่ยมีเหมือนเป็นผักเขียวๆเนี่ย
ท่านผู้ชมคิดภาพออกไหมครับ มันจะเป็นคล้ายๆว่าพะโล้หมู แล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมันจะเป็นวุ้นแบบเกาะตัวแบบนั้นเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเค ลองเลย
ว้าเดี๋ยวนะระวังหกพี่ระวังหกโอ้โหหกหกโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่
เฮ้ย
อุ้ย พี่บอย นี่นี่
เดี๋ยวได้กิน
นี่นี่
อือหือกิน
ไหนอีกแล้วเหรอ อืม
เป็นเป็นเยลลี่นะฮะ
อ่า
เป็นเยลลี่ข้างในก็เป็นเหมือนเป็นหมูอะ
เดี๋ยวนะทีมงานจะไปเอาแจ่วบองให้ผมหน่อยนะ ไม่ก็ ฉลาดนะให้คนให้น้องก่อน อ่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบว่า น้ำเนี่ยมันโดนแช่แข็งมานานแล้วมันเกาะเป็นวุ้น
อืม
แล้วคนกินน่ะเข้าใจผิด คิดว่ากินแบบนี้หรือเปล่า
ลอง เป็นไงไม่เร็ว
อืม ไม่เหลือนะรสชาติอืม
ไม่เร็วเลย
อืมอืม อืมโอเค
รสชาติเป็นไงเค็ม กลมกล่อม
อ่า สิ่งที่ผมคิดเมื่อกี้ผิดให้ด้วย
อืม
ที่ผมว่าน้ำมัน เกาะตัวเป็นวุ้นหรือเปล่าเขาจงใจให้เป็นแบบนี้ครับ
เหรอ
รสชาติมันกลมกล่อมมาก
กลมกล่อมมากเอ้ย
มีเปรี้ยวมีหวาน <laughs> อ่าอันนี้น่าซื้อกลับบ้าน
จริงดิ
จริงๆครับ
ชอบใช่ไหม
อืม
ตัวปิดท้ายนะครับก็คือเป็นชีสเหม็น
ครับ
อานุภาพของมันคือเหม็นสุดนะครับเรามาปิดนะครับ แล้วก็ดูคนถ่ายเรายังต้องใส่หน้ากาก
อ่า
ต้องมีการเปิดหน้าต่าง
เฮ้ยผมไม่เชื่อไม่เชื่อผมต้องลองผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อจริงๆเนี่ยเนียนเนียนเนียนพี่เดียใส่แมทเนียน
ลัง ลัง
Uh,
อ่า
hurry up.
เออเนี่ย
โอ้ต้องเรียบ เลย
Better hurry up with this.
โอเคต้องใช้ speed นิดนึงนะครับเพราะว่ามัน
อ่า
Cut a piece and eat it. Don't smell.
<laughs>
<laughs> Don't smell, just eat. Quick.
ว้า
อืม อืม
Don't smell.
มันใครตดวะเนี่ย
พี่ ตด
Don't smell. Just eat.
คือตด ตดมันยังธรรมดาเกิน
The taste is not so bad.
อืม
รสชาติมันดีกว่ากลิ่น
อืม
นะ
ไม่มีเลยกว่ากันเลยพี่
โอ้
Go.
โอ้
กิน
Come on, you're cheating. Let go of your nose.
ถ้าไม่ได้กลิ่นอ่ะจะโอเคมาก อ่าเค็ม แล้วก็เหม็น
อ่า
Wanna try it on bread?
อ่ะ มันมันเหมือนยิ่งเคี้ยวยิ่งเหม็นอ่ะ
เออใช่
อืม
แล้วเค็มด้วยยิ่งเค็ม
ครับ
ดมอีกที
อืม
ปลาเน่าอ่ะ เออปลาปลาแบบที่มันปลาปลาเน่าอ่ะ
พี่เคยพี่พี่เคย ที่อีสานบ้านผมนะมันจะมีการดูดน้ำออกจากสระใช่ไหม แล้วพี่เคยเห็นหอยไหม แล้วมันติดขี้โคลนอยู่อะแล้วมันตากแดดแล้วมันเน่าแล้วไปเปิด
เออเออ
อืมอย่างนั้นเลยอะเล็บขบยังไม่เท่าอ่ะพี่
แบบนั้นเลย หอยเน่าอ่ะ
อืม
บ้า
You can be happy that you know.
เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะครับ
ครับ
กับอาหารสุดแปลกบางบางอย่างมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่แต่เราแค่อยากจะเอามาโชว์
ครับ ถูกต้องครับแต่บางอย่างมันก็แปลกแบบสุดพีคพีคไป
นะ ก็แปลกเลยแต่บางอย่างรสชาติก็ดีนะชอบนะ
แปลกเลยครับ ใช่ใช่ใช่
แต่สำหรับแบบคนไทยที่เพิ่งมาเยอรมันเนี่ยจะงงกันทุกคนว่ามันคืออะไร ยังไงก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Berlin Boy ครั้งแรกนะครับก็กด
ครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับฝากช่อง Peace ด้วยนะครับ P I Z Z ด้วยนะครับผมฝากติดตามเอ่อความเคลื่อนไหวนะครับ
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นช่องเกี่ยวกับเพลงช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรากำลังพัฒเอ่อเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่แตกต่าง
อ่ากำลังจะมีอะไรความเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
ไงเข้าไปติดตามช่องน้องตินได้นะครับเป็นเพลงลูกทุ่ง
ขอบคุณนะครับ ครับผมอืมทุ่งสมัยใหม่
สมัยใหม่ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ